โอ้ โอ้โอ้โอ้ออกมาแล้ว
มาออกมาแล้วชิงชนะเลิศที่หนึ่งระหว่างนางสาวรุ้งแสงร่องน้ำแดงพรเจ้าบูหนองยาไซร่องน้ำน้ำเงินตอนนี้มาแล้วว่าให้ไลของงานวันนี้มาแล้วเที่ยวแรกเที่ยวที่หนึ่งชิงชนะเลิศว่ายังไงนางสาวรุ้งแสงยอมหรือไม่ยอมเจ้าปูหนองยาไซว่ายังไงพรเจ้าปูหนองยาไซว่ายังไงอัดมาอัดมาให้ท่านผู้ชมผู้เชียร์ได้ดูอย่างสะอกสะใจไม่ต้องออมแรงไม่ต้องรอมแรงไม้บดไม้เบียดไม้เสียดไม้สีไม้ขยี้จนยาวเสาลึกออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆไม่ต้องดูใจกันไม่ต้องดูใจมาให้ผู้ชมผู้เชียร์ได้มาให้ผู้ชมผู้เชียร์ได้ดูกันอย่างเต็มอิ่มเต็มอิ่มกันแล้ววะกันแล้วเว้ย
โอ้ยนะครับไม่รู้ใครเป็นใครนะครับพี่น้องครับพอยหนีพอยอาศัยนะครับบอกว่าเอาไผ่บนไผ่เบียดเอาไผ่เทียนไผ่สีนะครับมาดูนะครับคู่ที่สิบแปดคู่ที่สิบแปดประเภทสามสิบฝีพายรอบชิงชนะเลิศที่หนึ่งนะครับนางสาวรุ่งแสงร่องน้ำแดงพอจะปูหนองยาใส่ร่องน้ำน้ำเงินว่ายังไงเอาละครับต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างเสียดต่างใส่บี้กันขึ้นมาถึงแม้ว่าจะมาที่เดียวกันแต่ก็ไม่สมศักดิ์ศรีให้สมศักดิ์ศรีนะครับเอาละเริ่มบนระเบียดเริ่มเรียนเริ่มทีบี้กันขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอาละว่าร่องน้ำแดงว่าแดงตัวหนึ่งไม่ลงพรเจ้าปู่ว่ายังไงหนีแล้วมันไปเอาแล้ววะหนีแล้วกันมาหนีแล้วกันมายังไม่ทิ้งไปยังไม่ทิ้งกันเอาแล้วว่าแล้วก็แล้วก็
เข้าเส้นชัย สวดๆนะครับพี่น้อง ทั้งสองลำนะครับ หรือว่าสมศักดิ์ศรี นะครับ สมศักดิ์ศรีถ้าเร็วกว่านี้ก็ดีเนาะ เออ เอาเที่ยวหน้าพายมาเอาก็ดีเด้อล่ะเด้อนะครับ เอาส่งท้ายนะ นะครับเอาน้ำเกษตรกระเด็นกระเด็นกระดอนไปแล้วนะครับอ่ะฟังการตัดสินของคณะกรรมการเที่ยวนี้ใครเข้าเส้นชัยเป็นลำดับหนึ่งครับ
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการในรอบชิงชนะเลิศประเภท สามสิบ ฝีพาย ทีมชนะ ร่องน้ำน้ำเงิน ทีมเรือพรเจ้าปู่หนองหญ้าไซ
นะครับผลการตัดสินนะครับของคณะกรรมการนะครับผู้ทรงเกียรตินะครับตัดสินให้ พรเจ้าปู่หนองหญ้าไซเป็นเรือชนะในเที่ยวนี้ครับ เหลืออีกหนึ่งเที่ยวครับพี่น้อง สำหรับเรือเที่ยวต่อไป นะครับเป็นเที่ยวที่สอง คู่ที่สิบห้าประเภทสิบสองฝีพายรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเที่ยวแรกนั้น อภิสิทธิ์ฟาร์ม เป็นฝ่ายชนะไป นะครับแต่ต้องมาดูว่าเที่ยวนี้เที่ยวที่สอง นะครับที่ดาดอนขาน จะสามารถฮึดขึ้นมาตีเสมอชนะในเที่ยวนี้ได้หรือไม่ ติดตามชมครับพี่น้อง